สวัสดีครับนักเรียนทุกคนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในบทที่ หก นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องราวของอินทิกรัลตามผิวของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์แล้วครับ อย่างในที่นี้เนี่ยเรากำลังพิจารณาฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ที่มี component แรกเป็น x component ที่ สอง เป็น y component ที่ สาม เป็น ศูนย์ครับ และเราจะอินทิเกรตเจ้าตัวฟังก์ชันนี้บนพื้นผิว S ซึ่งอ้าวเป็นพื้นผิวที่เราคุ้นเคยครับ นี่คือทรงกลม แต่ว่าเอาทรงกลมนี้แค่ครึ่งเดียวเพราะว่าเอาเฉพาะส่วนที่เป็นไงครับ z มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะ ทีนี้น่าจะยังไม่ลืมนะครับว่าเจ้าตัวแปรสำคัญที่จะบ่งบอกสูตรว่าเราจะใช้สูตรที่เป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ยคือตัว n ใหญ่ตัวนี้ครับ ตัว n ใหญ่ตัวนี้เนี่ยเป็นเวกเตอร์แนวฉากหนึ่งหน่วยของ s ทีเนี้ยคราวเนี้ยก็ไม่บอกมาตรงๆนะว่ามันมีทิศทางเดียวกับ n เล็กห้อย r หรือเปล่า ดันบอกมาแค่ว่าทิศทางของมันเนี่ยครับพุ่งออกจากเจ้าตัวพื้นผิว S นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำว่าพุ่งออกพุ่งเข้าเนี่ยนักเรียนเข้าใจตรงกันหรือเปล่า แล้วก็มันควรจะเป็นแบบไหนกันแน่นะครับ ก็ก็ดูแบบนี้กันแล้วก็ให้เขาให้เข้าใจว่าโอเค เวลาที่เขาพูดกันว่าพุ่งออกเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยครับสำหรับตัวเอ่อตัวพื้นผิวที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยครับ ก็คือพื้นผิวที่เป็นครึ่งทรงกลมนะครับ ก็มาอย่างนี้นะตรงนี้แล้วก็ไปทางนี้นะครับ อันนี้ก็แกน z ตรงนี้แกน y ตรงนี้แกน x เอาเฉพาะส่วนที่เป็นทรงกลมนะครับ ไม่ได้เอาพื้นเนาะแล้วตรงนี้ก็รัศมีหนึ่งหมดเลยนะ รัศมีหนึ่งหมดเลยนะครับ เอาเฉพาะด้านที่ z มากกว่าเอ่อหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ขั้นตอนแรกเลยครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเปลี่ยนเจ้าตัว s นี้ให้กลายเป็น อาร์ ยู วี นะ ก็ อาร์ ยู วี ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เราคุ้นเริ่มคุ้นกันแล้ว เราจะใช้พิกัดอะไรครับ ใช้พิกัดทรงกลม ถ้าใช้พิกัดทรงกลม ก็แปลว่าเราจะให้ u เนี่ยคือ phi ในขณะที่ v เนี่ยคือ theta แล้วก็ตรงนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือ rho กำลังสองเท่ากับหนึ่งแปลว่า rho ของเราที่ผิวเนี่ย fix แล้วว่าเป็นหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นทีแรกเนี่ยควรจะเป็น rho sin เอ่อ phi cosine theta ก็จะเป็นหนึ่ง sin u cosine v นะต้องทำให้คุ้นนะฮะ ต่อมาก็ rho แล้วก็ sin u แล้วก็ใครครับ แล้วก็ sin v สุดท้ายก็จะเป็นหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเป็น cosine u โดยที่เจ้าตัวเอ่อ uv ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในโดเมน t นะครับ เมื่อ t ของเราเนี่ยนะก็จะเป็น uv ทั้งหลายโดยที่ คราวนี้อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ u คือ phi phi ของเราเนี่ยเอาแค่ครึ่งวงครับ phi ของเราวัดจากนี่เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือศูนย์แล้วก็วัดออกมาเรื่อยๆ วัดมาแค่ครึ่งเดียวครับ ก็คือจะเป็นศูนย์ถึงพายส่วนสอง แต่ว่าตัว v ของเราคือเซตาอย่างไรเสียนะครับ ตัวเซตาเนี่ยต้องดูเงาบนระนาบ x y นี้อยู่ดี เอาทั้งวงครับ ก็แปลว่า v ของเราเนี่ยวิ่งจากศูนย์จนถึงอะไรครับ ขอโทษศูนย์ถึงสองพายนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็แปลว่าเอออาณาบริเวณ t ของเราเนี่ยเป็นอาณาบริเวณที่ไม่ได้ยุ่งยากครับ เป็นสี่เหลี่ยมเอ่อมุมฉากธรรมดา ก็ตรงนี้แคบหน่อย อันนี้ u นะครับ เป็นพายส่วนสอง ตรงนี้ตัว v ก็กว้างหน่อยนะครับ ตรงนี้ v ก็คือใครครับสองพาย เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็บริเวณที่เรากำลังพูดถึงบริเวณ t เนี่ยก็คือบริเวณแบบนี้ โอเค ได้ r ละ เราต้องหาต่อแน่นอนก็คือใครครับ n เล็กห้อย r เพื่อเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าในที่สุดแล้วทิศทางของ n ใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเขียนกันอีกทีหนึ่งเพื่อ ซึ่งเขียนกี่ทีก็ผิดทุกที diff r เทียบ u cross กับ diff r เทียบอะไรครับ diff r เทียบ v นะคราวนี้ก็จะต้องอย่างที่ว่านะครับ เขียนแถวที่สองกับแถวที่สามซะก่อนนะครับ diff r เทียบ u อ่าตัวนี้ cosine u cosine v อ่าตัวนี้อีกก็ cosine u sin v แล้วก็ลบใครครับ sin u ตัวต่อมาก็ diff เทียบ v บ้างก็จะเป็นลบ sin u sin v นะครับ จะเป็น sin u cosine v แล้วก็สุดท้ายจะได้เลยครับ อ้าวศูนย์เพราะว่าไม่มี v แล้วนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น i j k ได้เรียบร้อยนะครับ ปิดคอก determinant นะ จากนั้นก็เหลือแต่ว่าเราหา determinant ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ดูที่ i ก่อนนะครับ ตรงนี้ศูนย์นะ เห็นไหมตรงนี้คูณลงได้ศูนย์ i อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะมาจากการคูณขึ้นตรงนี้ จะได้เป็นอะไรครับ ลบเจอลบเป็นบวกใช่ไหมนะแล้วก็มี sin สองตัว เพราะนั้นก็จะกลายเป็น sin กำลังสอง u cosine v นะดูให้ดีนะครับ ต่อมาก็ j j ตัวนี้ได้นะครับ ลบเจอลบเป็นบวก เพราะนั้นก็จะเป็นอะไรครับ sin กำลังสอง u แล้วก็ sin v มีแบบคูณขึ้นไหม คูณขึ้นที่จะเจอ j คือตัวนี้ บังเอิญเจอศูนย์นะครับ ก็เลยไม่มีแล้ว ในขณะที่ k เนี่ย ก็จะมีอะไรครับ คูณลงเจอตัวนี้ก่อนนะครับ เจอตัวนี้ก่อน ก็จะเป็นใครครับ โคไซน์สองตัวนะ ก็จะเป็นเอ่อ cosine u sin u แล้วก็ cosine กำลังสอง v แล้วก็คูณขึ้นที่เจอ k คือตัวนี้ จะมี sin v สองตัว แต่ว่าลบเจอลบเป็นบวกด้วยนะครับ ก็จะเจอ cosine u sin u แล้วก็ sin ยกกำลังสอง v เห็นไหมนะซึ่งตรงนี้บังเอิญว่าถ้านักเรียนมองดูนี่คือตัวร่วมดึงออกมาแล้วเหลือใครครับ sin กำลังสอง v กับ cosine กำลังสอง v เพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็น cosine u sin u นั่นเอง จะเห็นว่าเรามี sin u เนี่ยครับเป็นตัวร่วมอยู่ทุกตัวเลย เพราะนั้นขออนุญาตเอา sin u ออกมานะ ก็จะเป็น sin u ปุ๊บ เหลือใครครับ sin u ยังเหลือตัวหนึ่งนะ cosine v เหลือ sin u ตัวหนึ่งตามด้วย sin v เหลือ cosine u ตัวหนึ่ง เอ๊ะ คุ้นๆไหมนักเรียนตัวนี้อ่ะ เจอเพื่อนคุ้นเคยนี่ไง เป๊ะเลยไหม เป๊ะเลยไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือใครครับ มันคือค่าคงตัวตัวหนึ่งคูณอยู่กับ n เอ่อขอโทษคูณอยู่กับเวกเตอร์ r u v ใช่ไม่ใช่ เพราะ r u v นี่คือ sin u cosine v sin u sin v แล้วก็ cosine u เลย เพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้ แปลว่าอะไรครับ แบบนี้แปลว่าเจ้าตัว n ห้อย r u v เนี่ยครับ เป็นไง ขนานกับใครครับ ขนานกับตัว r u v ทีนี้ถามว่าแล้วบอกทิศทางด้วยได้ไหม ปรากฏว่าบอกทิศทางได้ด้วยครับ เพราะตอนนี้ u ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงไหนเท่านั้นเอง ศูนย์ถึงพายส่วนสอง เพราะนั้นไซน์ตัวนี้เป็นบวก นอกจากขนานแล้วเนี่ยครับ ยังรู้ด้วยว่าเอ่ออ่ะเขียนไว้ก่อนแล้วกัน ยังรู้ด้วยว่าเป็นไงครับ เป็นขนานชนิดที่เป็นไงครับ มีทิศทางเดียวกันกับใครด้วย กับ อาร์ ยู วี ด้วย ทีนี้ดูดีๆครับ เวลาที่เรามีจุด ยู วี ตัวหนึ่งในอาณาบริเวณ T เนี่ย เจ้าตัวจุด ยู วี เนี่ยจะถูกส่งไปด้วยใครครับ ถูกส่งไปด้วย R แล้วก็ไปเป็นจุดจุดหนึ่งบนพื้นผิวนี้ นี่คือจุดหนึ่งบนพื้นผิว อาร์ ยู วี เอ่อ บนพื้นผิว S ก็ได้ชื่อเป็น R แล้วก็ ยู วี ตัวนี้เหมือนกัน ทีนี้จุดในแง่ที่เป็นจุดมันก็คือจุดแบบนั้นเฉยๆ แต่จุดในแง่ที่เป็นเวกเตอร์จริงๆแล้วมันคือเวกเตอร์ที่มีเป็นไงครับ จุดเริ่มต้นที่ศูนย์แล้วก็จุดปลายที่จุดที่อยู่บนผิวนั้น โอเคป่ะ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยแปลว่าเจ้าตัว n ของเราเนี่ยครับใช้สีอะไรดีอะใช้สีม่วงแล้วกันนะ ตัว n เล็กห้อย r ของเราเนี่ยมันก็คือเป็นเวกเตอร์ที่เป็นไงครับ ขนานด้วยแล้วมีทิศทางเดียวกันกับเจ้าตัว r เอ่อเวกเตอร์ r นี่ด้วยแปลว่าเนี่ยไอ้เจ้าตัว n เล็กห้อย r ของเราเนี่ยก็พุ่งออกไปอย่างนี้แหละ โอเคไหมซึ่งในเมื่อ n เล็กห้อย r เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยนักเรียนมองออกไหมครับว่าเขาเรียกว่าพุ่งออกจากออกนะ ไม่ใช่เข้าไปข้างในนะ เราจะถือว่าไอ้ตัวที่อยู่ในโค้งเนี่ยคือข้างในพื้นผิวนะครับ ตอนนี้มันคือพุ่งออกจากตัววง ตัวทรงกลมเนี้ยแล้ว n ใหญ่ของเราเนี่ยครับคือเวกเตอร์แนวฉากที่เป็นไงครับพุ่งออกจาก s เหมือนกันแปลว่าเจ้าตัว n ใหญ่ของเราเนี่ยครับก็ต้องพุ่งไปแบบนี้ครับทิศเดียวกับใครเหมือนกันทิศเดียวกับ n เล็กเหมือนกันเพราะนั้นจากจากที่เราวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยได้ว่าเราก็เลยได้ว่าเจ้าตัว n ใหญ่เนี่ยครับทิศทางเดียวกับใครด้วยเหมือนกันทิศทางเดียวกับ n เล็ก r นี่เหมือนกันแปลว่าสูตรที่เราจะเลือกใช้เนี่ยเป็นสูตรแบบไหนครับเป็นสูตรแบบที่เครื่องหมายเป็นบวกเห็นไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ลองมาเริ่มกันเพราะฉะนั้นอ่ะทิศทางเจ้าตัวเขียนในนี้ก็ได้ทิศทางเดียวกับใครครับ n เล็กห้อย r u v ก็เรียบร้อยเลยเราก็ได้ว่า integral s ของเจ้าตัวฟังก์ชัน f ซึ่งอ่ะเขียนอย่างนี้เลยอ่าไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวนักเรียนงงว่ามันยังไงเอ่อ r f อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ dot กับใครครับ n แล้วก็ ds เนี่ยก็จะกลายเป็นอะไรครับเปลี่ยนมาเป็นอาณาบริเวณ t f ของเราเนี่ยต้องเจาะลงไปที่ r u v แล้ว dot กับใครครับ n ห้อย r u v แล้วก็ du dv นี่คือเขียนสูตรอีกทีหนึ่งแล้วก็ทิศทางเดียวกันเครื่องหมายเลยเป็นอะไรครับเครื่องหมายเลยเป็นบวกอ่ะโอเคตรงนี้ลืมไปหรือยังว่า f คือใคร f หน้าตาเป็นอะไรครับ x y ศูนย์นะแต่ว่า r ของเราหน้าตาเป็นไงครับ r ของเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่คือใครครับนี่คือ x นี่คือ y นี่คือ z นะเพราะฉะนั้น x ของเราจะถูกแทนด้วยใครครับ sin u cosine v อ่ะแทนมาให้เรียบร้อย sin u cosine v ในขณะที่เจ้าตัว component ที่สองคือ y ก็จะต้องถูกแทนที่ด้วยใครครับ sin u sin v แล้วก็ component ที่สามบังเอิญมันเป็นศูนย์อยู่แล้วก็ได้อย่างนี้นะครับในขณะที่เจ้าตัว n เนี่ยเราก็ลอกมา sin u cosine v sin u sin v แล้วก็ cosine v แล้วก็ d อะไรครับเขียนไม่พอละก็เป็น du dv อยู่บรรทัดข้างล่างนี้แล้วกันเหนืออาณาบริเวณอะไรครับเหนืออาณาบริเวณ t เห็นไหมอ่ะตัวนี้มีใครบ้างตัวนี้ก็จะได้ว่าเรามี sin กำลังสอง u แล้วก็มี cosine กำลังสอง v เรามีใครอีกบ้างครับเราก็มี sin กำลังสอง u แล้วเราก็มี sin กำลังสอง v แล้วเราก็มีอ้าวตัวสุดท้ายมันศูนย์น่ะก็หายไปเรียบร้อยเราก็เหลือแค่อะไรครับตรงนี้บังเอิญว่ามันดึงตัวร่วมได้ก็เหลือแค่เลขอะไรเท่านั้นเองเหลือแค่ sin กำลังสอง u นะกับเจ้าตัวเลขหนึ่งนะเห็นไหมฮะโอ้ ลืมอะไรเปล่าเนี่ย ลืมแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาลอกมาผิดนะครับ ตัว n เนี่ย ไม่ใช่ตัวแค่นี้นะ ตัว n เนี่ยมีใครด้วย นี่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  n เล็กห้อย r อยู่นี่นะ มีใครอยู่ข้างหน้าด้วยครับ sin ด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าเขียนไม่พอเนี่ย เพราะว่าลืมใครไปด้วยตัวหนึ่งด้วย sin u ที่อยู่ข้างหน้าด้วยตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือ dot product เรียบร้อย อย่าลืมว่ายังต้องคูณกับ sin u ตัวนี้สิริรวมแล้วครับ กลายเป็น integral ของ sin ยกกำลัง สาม u du dv เหนืออาณาบริเวณ t ซึ่งไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ตรงนี้ u ไปแค่พายส่วนสอง v ไปถึงใครครับ v ไปถึงสองพาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ integrate ก็ du dv ไปเลย u ก็ศูนย์ถึงพายส่วนสอง v ก็ศูนย์ถึงอะไรครับศูนย์ถึงสองพาย ก็เหลือแต่ว่านักเรียน integrate sin กำลังสามเป็นหรือเปล่าอ่า sin กำลังสามต้องแยกออกมาเป็นอะไรก่อนครับ ต้องแยกออกมาเป็นหนึ่งลบโคไซน์กำลังสอง u กับ sin u ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราแยกออกมาเป็นอะไรครับ sin กำลังสอง u คูณ sin u ตัวนี้แยกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะให้อะไรครับ ให้ w เนี่ยเป็นโคไซน์ u ใช่ไหมครับจะได้ว่า dw เนี่ยเท่ากับลบ sin u du แล้วตัวนี้จะ absorb กลายเป็นใครครับ dw เห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะกลายเป็น integral ศูนย์ถึงสอง พายแล้วก็ integral หนึ่งลบ u เอ่อหนึ่งลบ w กำลังอะไรครับกำลังสองแล้วก็มีลบข้างหน้านิดนึง dw เสร็จแล้วค่อยไป d อะไรทีหลัง ค่อยไป dv ทีหลัง เห็นไหมคราวนี้ถ้าเผื่อว่า ถ้าเผื่อว่า w เป็นศูนย์เออขอโทษ ถ้า u เป็นศูนย์ w เป็นอะไรครับ โคไซน์ศูนย์ได้หนึ่งในขณะที่ถ้า u เป็นพายส่วนสอง w ได้ศูนย์ครับ มันก็จะเหมือนกลับกันนิดนึง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นอะไรฮะ จะกลายเป็นอินทิกรัลจากศูนย์ถึงสองพายนะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เดี๋ยวเจอลบแล้วก็กลับลำดับการอินทิเกรตนิดนึงนะครับ ตรงนี้กลายเป็น w ลบกับ w กำลังสามส่วนสามแล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปเลยเป็นแทนค่าจากศูนย์ถึงหนึ่งแล้วก็ dv ซึ่งจะได้เป็นตัวเลขหมดเลยครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแค่หนึ่งลบหนึ่งส่วนสามเนาะ และอินทิเกรตเลขหนึ่งเทียบกับ v ก็จะกลายเป็น v แล้วก็แทนค่าจากศูนย์ถึงสองพายโอเคไหมครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองส่วนสามคูณอยู่กับสองพายก็เลยได้ค่าอินทิกรัลตามผิวออกมากลายเป็นอะไรครับสี่พายส่วนสามเท่านั้นเอง เห็นไหมแล้วตรงนี้ก็ได้อินทิกรัลตามผิวลักษณะนี้ ซึ่งสังเกตนะครับว่าโจทย์แต่ละข้อเนี่ยจะไม่ได้บอกมาตรงๆนะว่าตกลงแล้วทิศทางของ n เป็นอย่างไร คล้ายๆกับนักเรียนต้องต้องพยายามค่อยๆแงะเอาเองครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทิศทางของ n จะเป็นยังไงเห็นนะ ทีนี้ขอไปต่ออีกนิดนึงครับ ต่อจากตัวอย่างนี้ก็คือว่าจำได้ไหมว่าตอนที่เรามีเอ่ออินทิกรัลตามเส้นนะครับ เวลาที่เรามีเอ่อ f เวลาที่เรามีเจ้าตัวฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ f ของเราเนี่ยอยู่ในรูปของ พี คิว หรือว่าอยู่ในรูปของ พี คิว อาร์ ก็แล้วแต่นะครับ เจ้าอินทิกรัลตามเส้นของเราเนี่ยนะบนเส้นโค้ง C ของ f dot กับ dr เนี่ยครับ เราสามารถเขียนได้เป็น p dx บวกกับ q dy หรือว่าถ้ามี r ด้วยก็อาจจะเป็นบวกกับ r dz แบบนี้ใช่ไหมครับ ในทำนองคล้ายๆกันครับ อันนี้คือตามเส้นนะสำหรับอินทิกรัลตามผิวฟังก์ชันค่าเวกเตอร์เนี่ย เราก็อาจจะมีรูปแบบคล้ายๆแบบนี้ครับ เป็นอีกแบบหนึ่งในการเขียน แต่ว่ามันคือการพูดถึงอินทิกรัลตามผิวของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์เช่นเดียวกันอ่ะเพราะนั้นมาดูแข็งใจดูรูปแบบอื่นๆของอินทิกรัลตามผิวของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์นิดนึงครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ S ของเรายังเป็นผิวสองหน้าก็คือทำให้มี n ใหญ่พุ่งไปทางหนึ่งได้แล้วก็ทิศเดียวกับ n เล็กได้กับพุ่งทิศตรงข้ามกับ n เล็กได้นะครับเอ่อนิยามด้วยสมการเอ่อแบบเดิมๆก็คือ อาร์ ยู วี ตัวนี้ แล้วเจ้าตัว F ใหญ่ตัวนี้ของเราเนี่ยครับประกอบด้วยสาม component ก็จะมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เป็นฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ที่ต่อเนื่องเรียบร้อยแล้วบนพื้นผิว S นะครับ เรามาดูตัวนี้โดยที่เจ้าตัว n ของเราเนี่ยเป็นเวกเตอร์แนวฉากนะ ที่สมมุติว่าเอาเป็นว่าเอามีทิศทิศเดียวกันก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าทิศตรงข้ามก็คือเดี๋ยวแค่ติดลบเข้าไปนะครับ ถ้าทิศเดียวกันเนี่ยก็จะเป็น f แทนที่ด้วย อาร์ ยู วี แล้วก็ dot กับเจ้าตัวอะไรครับ n เล็กห้อย อาร์ ยู วี แล้วก็ integrate เทียบ u integrate เทียบ v นะทีนี้ไอ้เจ้าตัว f ใหญ่แทนที่ที่ r ตัวนี้ก็แปลว่าเจ้าตัว f เล็กแต่ละ component เนี่ยครับก็จะถูกแทนที่ด้วย อาร์ ยู วี อาร์ ยู วี อาร์ ยู วี เช่นกัน สิ่งที่เหลืออยู่ที่เราอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจก็คือตัวเอ่อ n ตัวนี้ครับ เจ้าตัว n เล็กตัวนี้หน้าตาจะเป็นยังไงเอามาแข็งใจช่วยกันดูนิดนึงครับเอ่อตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ย r มันคือหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับเอ่อ diff เจ้าตัวเวกเตอร์ r เทียบ u เนี่ยมันก็หมายถึงว่าแต่ละ component เนี่ยครับจะถูก diff เทียบ u ไป มันก็คือ diff ใครครับ diff x เทียบ u นะครับ diff y เทียบ u แล้วก็ diff z เทียบกับ u ในขณะที่ตรงนี้ก็จะเป็น diff x เทียบกับ v diff y เทียบกับ v แล้วก็ diff z เทียบกับ v แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j แล้วก็เวกเตอร์ k เห็นไหมครับ ทีนี้เวลาที่หา determinant เนี่ยจริงๆ แล้วมันมีวิธีการหา determinant อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นไงครับ ปิดแถวที่ i อยู่ ปิดหลักที่ i อยู่ แล้วหา determinant ที่เหลือจำได้ไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสำหรับตัวที่เป็น component i นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ diff y เทียบ u diff z เทียบ u นะครับ diff y เทียบ v แล้วก็ diff z เทียบกับ v เห็นไหมนี่คือ component i ต้องหา determinant ตัวนี้ พอ component j นะครับ ก็ปิดแถวที่ j อยู่ ปิดหลักที่ j อยู่ แล้วก็หา determinant ของที่เหลือ แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวที่ สอง มันจะมี cofactor ของมันเป็นลบหนึ่งยกกำลังอะไรครับเอ่อสองบวกหนึ่งมันจะออกมาเป็นลบหนึ่งนะฮะจะติดลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องมีลบด้วย แล้วก็เป็นไงครับ อุ๊ย ที่จะพอไหมเนี่ยเอ่อจะเหลือใครครับ d diff x เทียบ u diff z เทียบ u diff x เทียบ v แล้วก็ diff z เทียบ v นะขออนุญาตเขียนเบียดๆนิดนึงนะสำหรับตัวสุดท้ายนะครับ ขออภัยเตรียมไว้อย่างนี้เลยนะแล้วก็จะเป็นเอ่อคราวนี้เป็น k บ้าง ก็ตัดแถวที่ k อยู่ตัดหลักที่ k อยู่ ตรงนี้มันจะเป็นลบหนึ่งยกกำลังสามบวกหนึ่งนะ เป็นเลขคู่เนาะเพราะนั้นมันก็เป็นบวกนะครับ มันก็เลยกลายเป็น diff x เทียบ u นะครับ diff y เทียบ u diff x เทียบ v แล้วก็ diff y เทียบ v โอเคนะครับ ปรากฏว่าแต่ละตัวเนี่ยหน้าตามันคุ้นๆนะ หน้าตามันคุ้นๆนะ ถ้าเราจัดตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนจากหลักเนี่ยครับให้มันกลายเป็นแถว แล้วเราจับตัวนี้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนจากหลักเนี่ยให้มันกลายเป็นแถว แปลว่าเรากำลังจะหาอะไรครับเอ่อ transpose แล้วก็หา determinant ของตัว transpose ของ matrix เนี่ย ซึ่งอย่าลืมนะครับว่า determinant ของ A transpose กับ determinant ของ A เนี่ยมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็บอกว่ามันก็เหมือนกับการหา determinant ของใครครับ diff y เทียบ u diff y เทียบ v diff z เทียบ u แล้วก็ diff z เทียบ v ตรงนี้เท่ากันเลย ในขณะที่ตรงนี้เนี่ยมีลบอยู่ไม่เป็นไรครับ เราสลับก่อน เราสลับหลักก่อนนะ พอสลับเสร็จปุ๊บเนี่ยเครื่องหมายลบเนี่ยเวลาที่ det จำได้ไหมเวลาที่หา det ของตัวเอ่อเมทริกที่สลับหลักกันเนี่ย det มันจะเท่ามันจะตัวเลขเดียวกัน แต่ว่าจะมีเครื่องหมายลบเนี่ยผลิตออกมาหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นตรงนี้พอสลับปุ๊บนะครับ สลับหลักตรงนี้ ก็จะทำให้ลบหายไปนะจะทำให้ลบตรงนี้หายไป หลังจากสลับเสร็จแล้วครับ transpose อีก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอสลับแล้วแล้ว transpose เนี่ยครับจริงๆแล้วคนที่จะมาขึ้นหน้าก่อนคือ diff z เทียบ u กับ diff z เทียบ v มันก็จะได้ว่า diff z เทียบ u กับ diff z เทียบ v เนี่ยจะกลายเป็นแนวแถวแนวนอนแบบนี้ ในขณะที่ diff x เทียบ u กับ diff x เทียบ v นะครับจะกลายเป็นแนวนอนที่ สอง อันนี้ แล้วก็สุดท้ายก็เหมือนกันครับ ก็ใช้ transpose อีกนะครับ ก็จะเป็น diff x เทียบ u diff x เทียบ v diff y เทียบ u แล้วก็ diff y เทียบ v เอ๊ะ แต่ละตัวพวกนี้เนี่ยเราเรียกว่าอะไรนะ อย่างนี้เนี่ยก็คือ diff y z เทียบ u v ถูกไหมจำได้ไหมฮะ diff y z เทียบ u v เนี่ยเราเคยเรียกมันว่า Jacobian ใช่ไหมเราใช้สัญลักษณ์ diff y z เทียบ u v เห็นไหมตัวนี้ก็ diff z x เทียบทั้ง u และ v ก็เป็น diff z ก่อนนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับว่า z มาก่อน เทียบ u เทียบ v อ่ะเขียนผิด เทียบ u เทียบ v สุดท้ายนี่ก็ diff x y แล้วก็เทียบใครเหมือนกันครับ เทียบ u เทียบ v เหมือนกัน นั่นแปลว่าตอนนี้เจ้าตัวเอ่อ n เล็กห้อย r ของเราเนี่ยสามารถเขียนแต่ละ component อยู่ในรูป Jacobian ที่เกี่ยวข้องกับ y z x เอ่อ z x แล้วก็ x y แล้วก็ diff เทียบกับ u v แบบเนี้ยได้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเมื่อเราเอามา dot กัน เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะเป็นอะไรฮะ f ตัวนี้ใช่ไหมแต่ละ component นี้ dot กับ component เหล่านี้ใช่ไหมครับ ก็ตัวหน้าคูณตัวหน้า ตัวกลางคูณตัวกลาง ตัวหลังคูณตัวหลังแล้วมาเป็นไงครับ มาบวกกัน มันก็เลยจะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับโอเคไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมองเสมือนกับว่านี่ก็ duv นี่ก็ duv นี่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  duv เหมือนกับมันตัดกันไปครับ แล้วส่วนที่เหลืออยู่ก็คือ diff yz diff xy diff เออขอโทษ diff xz แล้วก็เอ่อ diff อะไรครับ แล้วก็ diff เอ่อเอ่อ xy เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้อีกรูปแบบหนึ่งโอเคไหมจะได้อีกรูปแบบหนึ่งของเจ้าตัว integral ตามผิวนะครับ ตัว integral ตามผิวเนี่ยก็แทนที่จะเขียนแบบเป็นเอ่อ f ใหญ่ n แล้วก็ ds เนี่ยครับ ก็จะอยู่ในรูปของ integral สามท่อนนะครับ ท่อนแรกก็จะเป็น integral ของเอ่อ f เล็กหนึ่งซึ่งก็คือใครครับ f เล็กหนึ่งก็คือเจ้าตัว component แรกของ f ใหญ่นะ แล้วก็ integral ของ f เล็กสองซึ่งคือ component ที่สองของ f ใหญ่นะฮะ แล้วก็ integral ของเจ้าตัว f เล็กสามนะครับ ซึ่งเป็น component สุดท้ายของ f ใหญ่นะ ทีนี้เดี๋ยวผมขอตรวจสอบอะไรนิดนึงว่า เอ๊ะ เราพิมพ์อะไรมาผิดหรือเปล่า ถ้าพิมพ์ผิดเนี่ยจะได้รีบแก้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตรงนี้ดูซิดูนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันถูกต้องนิดนึงนะเอ่อตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็นอะไรเอ่ย หน้านี่ไงพิมพ์ผิดจริงๆด้วย ขอโทษนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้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  ตัวนี้ถูกแล้ว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใครต้องใครต้องมาก่อนนะ เมื่อกี้เราเพิ่งย้ำกันไปเนี่ย ใครต้องมาก่อนนะ เอ่อ ไอ้เจ้าตัวตัวแปร เอ่อ z ต้องมาก่อนแล้วค่อยเป็นตัวแปร x นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ขอเปลี่ยนนิดนึงนะ ตรงนี้จะต้องเป็น diff zx แล้วก็เทียบใครครับ แล้วก็เทียบ uv เห็นไหมนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะต้องเขียนใครก่อนครับ dz ก่อนแล้วค่อย dx นะครับ ตัวนี้สำคัญนะลำดับลำดับของมันสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นอันแรกมันเหมือน หนึ่ง แล้วก็ yz สอง แล้วก็ zx สาม แล้วก็ค่อย xy เห็นไหมมันเหมือนมันเหมือนเป็นมันเหมือนมีเอ่อออเดอร์ยังไงบางอย่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเจ้าตัวกลางเนี้ยให้ดีนะครับนะเจ้าตัวกลางนี้ให้ดีว่าว่าเป็นอย่างนี้เห็นไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราจะมีการสลับแล้วก็ติดลบอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเขียนแบบนี้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นอะไรนะ dz กับ dx เห็นไหมครับนะนะเพราะฉะนั้นในกรณีที่ถ้า n ของเราเนี่ยมีทิศทางเดียวกันกับ n เล็กห้อย r เนี่ยครับอินทิกรัลตามผิวนะก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้โอ้ผิดเยอะเลย zx มาก่อนนะครับ ในขณะที่ถ้ามีทิศทางตรงข้ามไม่มีอะไรมากครับ เติมลบเข้าไปข้างหน้า ตรงนี้ต้องเป็น diff zx เทียบอะไรครับ diff zx เทียบ uv โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวกลางนี้ระวังนิดนึงนะครับ มันจะสลับนิดนึง เอา z ขึ้นก่อนแล้วค่อย x เห็นนะ นั่นนี่ก็จะเป็นเจ้าตัว เอ่อเขาเรียกอะไร รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับตัว integral สำหรับตัว integral ตามผิวของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์นะครับ เอาละเดี๋ยวเราหยุดวิดีโอคลิปนี้ไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า พอเรารู้จักอินทิกรัลตามผิวของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์แล้วเนี่ย เราพยายามจะมาหาความสัมพันธ์คล้ายๆ กับตอนที่เราหาความสัมพันธ์ระหว่างอินทิกรัลตามเส้นกับอินทิกรัลสองชั้น จะมีจะมีสิทธิ์ที่จะเจอความสัมพันธ์แบบนั้นไหม แล้วมันมองเทียบเคียงยังไงได้บ้างกับกับคราวนี้ที่เป็นอินทิกรัลตามพื้นผิวนะครับ โอเค เดี๋ยวหยุดวิดีโอคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ